สวัสดีครับวันนี้จะมาทำสถานีชาร์จของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วสายไฟแท่นชาร์จเครื่องดูดฝุ่นนี้ก็ให้มาสั้นไปนะครับวันนี้ก็เลยจะมาต่อเติมระบบไฟเท่ๆเดี๋ยวเราจะเดินปลั๊กลงมาตรงนี้ทำเป็นสถานีชาร์จสวยๆส่วนด้านบนนี้ก็ใส่แบบกล่องไฟให้ออกมาดูดีแบบนี้ เริ่มต้นก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับก็จะมีสายไฟแล้วก็พวกบล็อกต่างๆแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องมือช่างวันนี้จะใช้เป็นชุด combo set ตัวนี้จะเป็นของ texusbull ชุดนี้ก็ใช้ได้นะครับแนะนำเลยมาดูภายในกล่องกันอย่างแรกก็เป็นใบคู่มือรับประกันนะครับแล้วก็มี checklist สินค้ามาให้ด้วยส่วนเครื่องมือภายในก็จัดมาสวยงามแบบนี้ตัวแรกจะเป็นสว่านสามระบบแล้วต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ให้มาถึงหกแอมป์นะครับไว้ใช้กับเครื่องเจียร์เครื่องเจียร์ก็รูปร่างเพียวสวยนะครับต่อไปก็จะเป็นแบตสี่แอมป์นะครับอันนี้ไว้ใช้กับสว่านแท่นชาร์จที่ให้มานี่ก็จะเป็นแบบคู่เลยชาร์จทีเดียวสองก้อนได้ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับพวกด้ามจับหินเจียแล้วก็ชุดใบขัดใบตัดใบเจียแล้วก็มีพวกดอกสว่านดอกไขควงแถมมาให้ด้วยใครที่สั่งชุดนี้ไปก็ได้แบบครบๆเลยราคาชุดนี้ก็อยู่ที่ สามพัน ปลายๆโอเคครับต่อไปก็มาเริ่มติดตั้งระบบไฟกันได้เลยผมจะเดินท่อเดินสายไฟบนรางเหล็กแบบนี้นะครับเขาจะดูมีความสวยงามอย่างแรกก็ใช้หินเจียตัดรางเหล็กวางท่อก่อนอย่าลืมใส่การบังใบด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยส่วนใบเจียใบตัดก็มีมาให้อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มใครที่ชอบใช้งานเครื่องเจียนานๆก็แนะนำใช้แบตหกแอมป์แบบนี้ไปเลย แล้วเครื่องเจียตัวนี้ก็มีระบบ soft start ด้วย soft start ก็คือเขาจะค่อยๆหมุนแรงขึ้นนะครับทำให้เครื่องเจียไม่สะบัด โอเคฮะต่อไปก็ขีดวัดตัดเหล็กกันได้เลย นี่เลยฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องเจีย texusbull หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วก็มาใส่ใบเจียกันต่อนะครับเพื่อเจียงานลบคมให้สวยงาม เสร็จแล้วก็ใช้สว่านเจาะรูเพื่อไว้ไปยึดผนังให้เรียบร้อย เราเจาะรูไปเลยนะครับเวลาที่เราเอาไปติดตั้งนี่ก็จะง่ายสำหรับตัวยึดท่อนี้เราจะใช้แบบก้ามปูก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่เราชอบสำหรับผมเนี่ยจะชอบแนวนี้นะครับให้ดูแบบโรงงานสักหน่อยนะครับจะมีความเท่ ต่อไปก็มาเลือกความสูงของปลั๊กไฟนะครับเพื่อให้เข้ากับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วก็ตามด้วยมาเจาะผนังปูน สว่านนี้จะมีสามระบบนะครับมีระบบกระแทกเจาะปูนด้วย เสร็จแล้วก็ยึดพุกให้เรียบร้อย ต่อไปก็ยึดพวกบล็อกไฟนะครับ ดอกไขควงที่ใช้นี่ก็มาเอาชุดที่เขาแถมมาให้แบบนี้ได้ หลังจากที่เจาะปูนแล้วก็มาเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดยิงสกรู แล้วก็ตามด้วยเจาะรูบล็อกให้เรียบร้อย สว่านนี้ก็เป็นหัวเหล็กด้วยนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนดอกนี่ก็ง่าย เวลาที่เราเดินท่อรางแคมประกับเนี่ยเราต้องดูขนาดให้ดีนะครับ เดี๋ยวเจาะพลาด ต้องมีการเผื่อความสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ตามด้วยใส่ connector แล้วก็ไปประกอบได้ พวกอุปกรณ์ชุดไฟต่างๆนี่ผมจะเลือกใช้เป็นสีดำนะครับ ผมมองว่ามันสวยดี พอประกอบท่อเสร็จแล้วก็ตามด้วยยึดแคมประกับ ส่วนเรื่องความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับ แข็งแรงแน่นอน แล้วชุดปลั๊กไฟด้านบนเนี่ยผมจะครอบด้วยกล่องฝาปิดกันน้ำแบบนี้ นี่เลยฮะ จะครอบไปทั้งปลั๊กเลย ก่อนที่จะเดินระบบไฟก็เอาเบรกเกอร์ลงทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วตามด้วยมาถอดสายไฟนะครับ เพื่อใส่กล่องเข้าไปก่อน นี่เลยฮะ ข้อดีของเครื่องมือไร้สายเวลาที่เราปิดไฟแล้วเนี่ยก็ยังใช้งานได้สะดวก สำหรับการต่อปลั๊กไฟหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสายกาวก็ได้นะครับ เพราะเขามีแค่สองขั้ว อันนี้ก็เลือกให้เข้ากับอุปกรณ์ที่เราใช้งานด้วย แต่ถ้าเราเสียบอุปกรณ์หลากหลายเนี่ยแนะนำให้มีสายกาวด้วยนะครับ จะดีมากๆ นี่เลยฮะ แน่นๆเลย แล้วตามด้วยสุดท้ายนะครับ มาต่อปลั๊กให้เรียบร้อย เวลาที่จะดันเข้าไปก็ขดสายไฟให้ดีๆนะครับ จะได้ดันง่าย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินปลั๊กไฟเพิ่ม แค่ปลั๊กไฟตัวแท่นชาร์จเครื่องดูดฝุ่นยาวไม่ถึงเนี่ยก็เล่นเอาซะเวอร์เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากทำอยู่แล้วนะครับ สไตล์สถานีชาร์จให้เครื่องดูดฝุ่นโดยเฉพาะ ก็จะดูเท่ไปอีกแบบ เสร็จงานก็มาเก็บเครื่องมือเข้าที่ให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นชุด combo set ของ texusbull นะครับ ตัวกล่องนี้ก็จะมีโฟมตัดเข้ารูปใส่เครื่องมือมาให้แบบนี้ ใครที่กำลังมองหาเครื่องมืออยู่ก็แนะนำนะครับชุดนี้ พวกดอกไขควงนี้ก็แถมมาให้หลายดอกครับ ครบๆ พอใช้งานเสร็จก็เก็บลงช่องเดิมของเขาเลย ใครที่เป็นสายช่างหรือว่าพ่อบ้านทำงานเองตลอดก็ลองดูชุดนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้ม แล้ว texusbull ก็ยังมีชุดจัมโบ้ใหญ่ๆด้วยนะครับ อุปกรณ์ครบๆ เดี๋ยวมีโอกาสจะมารีวิว ต่อไปก็เก็บของทำความสะอาดให้เรียบร้อย เวลาที่เราเจาะผนังจะมีพวกเศษปูนผงเล็กๆ พุงกระจายทั่วไปนะครับ แนะนำให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดแบบนี้ นี่ฮะทำให้หุ่นยนต์ดูนะครับว่าพ่อบ้านตัวจริงเนี่ยมันเป็นยังไง เสร็จแล้วก็มาเก็บสายไฟเสียบปลั๊กให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปเปิดเครื่องให้หุ่นยนต์ทำงานได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาบอกไอเดียการต่อปลั๊กไฟเพิ่มเท่ๆแบบนี้ แล้วใครอยากได้เครื่องมือไร้สายไว้ใช้งานก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ของ texusbull ชุด combo ตัวนี้ แรงบิดสว่านก็ ห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดสูง ใช้งานได้ สาม โหมด หัวจับดอกก็เป็นเหล็กด้วยนะครับ ตัวเครื่องก็คอสั้นนะครับ แค่ สิบหกเซนติเมตร ของแถมที่ได้ใช้งานจริงก็มีมาให้ครบๆนะครับ ตัวหินเจียก็มีระบบ soft start ด้วย ตัวเครื่องก็ถือว่าทรงพลังนะครับ ขนาดทั่วไปนะครับอยู่ที่ สี่ นิ้ว ขนาดนี้ก็หาซื้อง่ายนะครับ โดยรวมก็เยี่ยมเลยสำหรับคลิปนี้ผม DIY by Topping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ฮะ ได้สถานีดูดฝุ่นเท่ๆ